สังสารวัฏที่เราบำเพ็ญบารมีเนี่ย อดีตพระเทวทัตเนี่ยเห็นพระโพธิสัตว์แล้วไม่ได้ เห็นพระพุทธเจ้าทีไรแล้วไม่ได้ยั้งความรู้สึกไม่ได้เป็นเพราะอะไรที่จริงในกรณีแห่งการที่ พระเทวทัตเนี่ยอาฆาตพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็โลกใบที่ห้า โลกใบที่ห้าเท่านั้นเองที่มีการอาฆาตกันอย่างฝังหุ่นเนี่ย โลกแตกดับมาห้าใบในภายห้าใบนี่แหละเสียหายมากเลยโลกกว่าจะอุบัติเกิดขึ้นกว่าจะตั้งอยู่ค่อยๆเสื่อมเสื่อมไปเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะอายุไม่รู้กี่ล้านล้านปีนะแต่เนี่ยพระเทวทัตเสียหายมากต้องลงอเวจีไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ ทำไมจึงเป็นแบบนั้น เหตุผลก็เพราะว่าไปฝังปปัญจธรรมเขาไว้ในชาติที่เป็น พ่อค้าเนี่ยที่บอกว่าไป ได้ ถาดทองคำจาก ยายกับหลานเนี่ย ซึ่งพระเทวทัตเป็นผู้ไปเห็นก่อน แล้วก็ไม่อยากเสียเงินเยอะ ก็เลยบอกว่าเป็นถาด ธรรมดาไม่ใช่ทองคำ แต่จริงๆตกลงกันว่าเดินกันไปคนละทางแต่พระโพธิสัตว์เดินไปสุดทางแล้วก็เดินวกกลับไงก็วกกลับมาก็เจอสอง ยายกับหลานที่เอาถาดเก่าเป็นอดีตเศรษฐี ยายนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นทองคำเพราะมันสนิมขึ้นไงนะเพราะมันอะไร มันมันคุมหมด พระโพธิสัตว์มาดูก็ใช้เข็มขีดดูก็รู้เป็นทองคำก็เลยบอกว่าโอ้โหเนี่ย สมบัติที่นำมานี้ทั้งหมดยังไม่พอแก่การจะแลกถาดใบนี้เลยเป็นต้น ยายก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ขอทั้งหมดนั้นก็เลยแลก ก็เลยได้ถาดทองคำพระโพธิสัตว์ก็กลับไป พระเทวทัตย้อนกลับมาเพื่อจะมาเอาถาดใบนี้จากถาดใบเดียวแท้ๆฝังกันในสังสารวัฏขนาดนี้ ได้มูลเหตุแค่นี้เองงั้นถ้ากรณีอย่างเนี้ย โทนพราหมณ์หยิบยกประเด็นเรื่องต่างๆเหล่านี้ว่าเนี่ยการฝังแค้นกันเนี่ย จากโรคห้าใบที่แตกดับแตกดับมาพระเทวทัตต้องวิบัติอย่างหนัก ในชาติไหนที่ไม่เจอพระพุทธเจ้าก็ปลอดภัยทุกครั้ง ตนเองก็บำเพ็ญบารมีได้อย่างยิ่งยวดด้วยพระปรารถนาพ้นทุกข์เนี่ยแต่ในชาติไหนเวลาเจอพระโพธิสัตว์ทีไรน่ะริษยาแตกทุกครั้งเลยเคยเป็นไหมพวกเรา เวลาเจอหน้าคนบางคนทีไรแล้วนะมันสกัดริษยาไม่อยู่สกัดโทสะไม่อยู่เคยเป็นหรือไม่เคยเราก็จะไม่ต่างกับพระเทวทัตนะต้องระวังนะเนี่ย เห็นทีไรขัดเคืองทีทุกทีเห็นทีไรขัดเคืองทุกทีและเราก็แก้ปัญหากันด้วยการไม่เห็นดีกว่าไม่ดูดีกว่าใช่ไหม วิธีการแก้ปัญหาของพวกเราเนี่ยใช้วิธีการแบบเนี้ย คือว่าในเมื่อเราขัดเคืองคนคนนี้แล้วก็สมาทานอย่าเจอกัน หรืออย่าไปยุ่งเกี่ยวกันถามว่าในความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยมันทำได้จริงไหม หลักการในกรณีแห่งการที่เราหลบหลบหลบเนี่ยหลบชาตินี้ได้หลบวันนี้ได้ เอาเดือนหน้าเจอหลบเดือนนี้ได้ปีหน้าเจอ หลบปีนี้ได้ หลายหลายปีเจอหรือว่าชาตินี้หลบได้ชาติหน้าก็ต้องไปเจออีกแล้วจะทำยังไงเมื่อเราไม่ถอนไฟคือราคะโทสะโมหะหรือตัณหามานะทิฏฐิเนี่ยเราก็ไปเคืองนี่ หรือถ้าไปเคืองเป็นอย่างพระเทวทัตเนี่ยเป็นยังไงแต่เนี้ย ก็เลยมาฝังบอกว่าจะตามล้างผลาญ ทุกชาติจะทำลายทุกชาติ เพราะงั้นเถอะ